สวัสดีครับผม Lek เดินในป่าครับทุกคน วันนี้ผมไม่ได้เดินทางเข้ามาในป่าเพียงคนเดียวนะครับทุกคนนะวันนี้ผมมากับเจ้าเปียกด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเปียกบอกว่าจะพาผมเนี่ยไป เอาของนะทุกคนนะ ซึ่งเป็นของจากเมืองบาดาลนะครับผม เปียกบอกว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ยากนะเพราะว่า มันต้องทำพิธีนะเป็นลำดับลำดับนะ ซึ่งตอนนี้นะเปียกก็ได้มาแล้ว ไหนเปียกเรามาเล่าให้ ทุกคนฟังหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะเปียกนะได้ไหม
ได้ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เปียกได้เล่านะครับทุกคนว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปครับไปกัน ไหนเปียกลองเล่าด้วยว่า สิ่งที่เราจะไปเอามีอะไรบ้างแล้วก็ต้องทำพิธีกรรมยังไงบ้างครับ
สิ่งที่เราจะไปเอานะพี่ Lek
ครับผม
มันคือของที่ หายสาบสูญไปนานแล้ว
หายสาบสูญไปนานแล้ว
ใช่ แล้ววันนี้เนี่ยเปียกเนี่ยก็จะ กลับมาเอาพี่ Lek
อืม
มันไอของชิ้นนี้เนี่ยมันคือลูกแก้ว
อ๋อ
ไข่พญานาคของพ่อของเปียก
เป็นลูกแก้วพญานาคใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เมื่อหลายปีแล้วอ่ะ
หลายปีที่แล้ว
ใช่ พ่อของเปียกอ่ะเขามาที่นี่ใช่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เขาอ่ะก็ ทำตกหายไปแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วก็ ตั้งแต่นั้นไปแล้วมันก็หายไปเลย
อ๋อ
หาไม่เจอเลยไปแล้ว
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยเปียกเนี่ยก็เจอแล้ว
ใช่หรอ
ใช่
แสดงว่าของมันก็น่าจะมีแบบอายุนานแต่มันก็ยังดูใหม่อยู่หรือเปล่า
ใหม่มากพี่ Lek
อ๋อมัน
มันจะไม่มีวันที่แบบจะเสื่อมอะไรนักหนา
ไม่เลอะเลยนะ อ๋อ
แต่เราเอากลับมาได้แล้วก็เราไปทำพิธีกรรมต่อ
อ๋อ
มันก็จะกลับมาศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมเลยพี่
อืมอืมอืม
Lek มันก็จะประมาณนี้แหละพี่ Lek
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปเลยนะพี่ Lek
ครับผมไปกัน ทุกคนเอาเปียกระวัง เป็นอะไร
ถ้าเปียกก็เห็น
เจ็บไหม
เจ็บมาก ไอ้เปียกไม่เจ็บหรอก เปียกอยากเล่นเฉยๆ
อ๋อแค่หยอกเล่น
พี่คะ
อ๋อ
มัน ไอ้ของที่นี่มันตกหายไปในน้ำพี่ Lek
ตกหายไปในน้ำ
ใช่
ใช่หรอ มีอะไรบ้างอ่ะ
มันก็จะมี ลูกแก้ว
อ่าฮะ
ไข่เปียนะมันที่เราในอะมันมีประมาณ4 ชิ้นเลยนะพี่ Lek
ใช่หรอ
ใช่แล้วก็ เบี้ยแก้ของพ่อเปียกอีกอันหนึ่ง
เรียกแก้วของพ่อเปียกด้วย
ใช่
อ๋อ
เรียกกันหนึ่งนะ
ตอนนี้ทำพิธีใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคทุกคนผมจะถอยห่างนะ ให้เปียกได้ทำพิธีนะครับผม ทุกคนอยากกอนะทุกคนคนดูไว้ได้นะครับผม ช่วยสนับสนุนน้องเปียกนะทุกคนนะเราอย่ากดข้ามคลิปกันนะทุกคนนะ เราดูกันไปเรื่อยๆนะอย่าไปกดข้ามกัน
จงเปิดทางให้เปียกด้วยเถิด ของชิ้นนี้ คือของของพ่อเปียก ไม่มีใครที่จะเอาไปได้นอกจากลูกหลานของพ่อเปียก จงเปิดทางให้เปียกเห็นด้วยเถิด เรียกตามเปียกมานะ
โอเคครับผม ผมจะตามเปียกไปนะครับทุกคน
พี่ชายมันนั่นไงอยู่นี่นี่เองพี่เล็ก
ไหน เฮ้ยเฮ้ยใช่ป่ะนั่นอ่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บนะเราจะให้ทุกคนดู อยู่ๆก็โผล่มาแล้วเพิ่งสังเกตทุกคน เห็นนั่นไหมนั่นน่ะสีแดงๆอ่ะ นี่ไงทุกคน นี่เหรออุ้ยมีเบี้ยแก้ด้วย
ใช่ครับ
ทุกคนดูในน้ำนี่สวยมากเลยนะ
มันมาประกบรวมตัวกันอยู่ที่นี่พี่เล็ก
อ๋อมาปรากฏรวมตัวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
มันมี อะไรนะเขาเรียกว่า มนในลูกแก้วเนี้ยพี่เล็ก
มันในลูกแก้ว
ใช่ มันทำให้แบบว่า
อ๋อ
หายากหาเย็นมากหาไม่เจอเลย
อ๋อ
แล้วอันนี้มันผ่านไปนานมาก และไอ้ของที่อยู่ในลูกแก้วเนี่ย มันเสื่อมหาย
อ๋อ
แล้วก็เราต้องเอากลับไปประกอบพิธีต่อพี่เล็ก
อ่าฮะ
ใช่ อันนี้คือ ไข่ที่หายไปนะพี่เล็ก
อืม
ในวันนี้เราก็ได้เจอมาแล้ว พ่อของเปียกอ่ะได้ตั้งกฎในเมืองบาดาลว่า ใครที่เจอลูกแก้วเนี้ย
อือฮึ
ที่เป็นคนเจอน่ะ ใครที่เจอเอาไปได้เลย
เอาไปได้เลยเหรอ
เฉพาะคนในบาดาลนะพี่เล็ก
เฉพาะคนในบาดาล
ใช่ เรื่องนี้เปียกก็ได้มาเป็นคนเจอ
อืม
นะพี่เล็ก
ใช่ อันนี้คือผม พี่ยังจับไม่ได้เปียลองจับก่อน
ยังไม่ได้พี่เล็ก
ยังไม่ได้นะ
พี่เล็กถอยไปก่อนนะ
โอเคยังจับไม่ได้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าพี่เล็กจับตอนนี้เนี่ย เปียกจะไม่แน่ใจว่า ตอนในลูกแก้วเนี่ยมันยังมีอยู่หรือเปล่า
อืม มีเบี้ยแก้นะทุกคนเนาะ มีเบี้ยแก้หนึ่งชิ้นนะทุกคน
เล็ก เปียกเห็นสีมันเริ่มเปลี่ยนไหม สีมันจะมีสีดำๆอยู่
ใช่ สีมันเริ่มเปลี่ยนจริงนะทุกคนเริ่มจางนะ โอ้โหคน สวยงามมากนะ มันสู้อ่ะเปียก
สักทีนะ
อันนี้เบี้ยแก้ใช่ไหม ว้าวสวยงามมากทุกคน
ได้แล้วพี่เล็ก
ได้เหรอดูได้ยัง โอ้โหทุกคน เป็นไงบ้างเปียกไหวไหม
ไปครับ
อันนี้ถ้าโอ้ยเปียกระวังระวัง มาบ้าง ไหนขอดูหน่อยนะ ทุกคนดู สวยงามมากนะทุกคนนะดูนะ นี่ก็จะมีเบี้ยแก้นะทุกคนนะ โอ้
แต่เดี๋ยวเราต้องเอากลับไปทำพิธีอีกนะพี่เล็ก
อ๋อ อันนี้คือเราสามารถให้คนบูชาได้ไหมเราเอาไปบูชาเองได้ไหม ฮะ
ก็ได้นะพี่เล็กนะ
อ๋อ ไหนเราถ้าเราเอาไปบูชานี่มันช่วยอะไรบ้างเราลองบอกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเรากลับไปเตรียมตรงนั้นจะบอกพี่เล็ก
ได้ อ๋อทุกคน
นี่
อ๋อ
ทั้ง5ชิ้นนี้นะพี่เล็ก
อือฮึ
จะไม่เหมือนของอื่นๆอันนี้เนี่ย
อือฮึยังไง
ลูกแก้วทั้งสี่นี้และเบี้ยแก้วนี้เนี่ย
อืม
มันช่วยเรื่องที่ใครว่า จะ มาเล่นของใส่เรา
อือฮึ
ไอ้พวก ของมนต์ดำที่มันเล่น ที่แบบว่า ไอ้อะไรนะพี่เล็ก
อือฮึ
เล่นของเสน่ห์ใจอ่ะ
อ๋อโดนยังไงก็คือช่วยได้
ใช่ แล้วก็ ใครที่จะคิดเล่นของใส่เรานะ เล่นของเข้าตัวเราเนี่ย นี่เลยพี่เล็ก
อืม
ลูกแก้วนี่เลยช่วยได้หมด
ว้าวจริงเหรอ
ใช่ แต่เรื่อง เจ็บป่วยได้ใครป่วย ได้แบบว่า สมมติ เราแขนหักอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
มันจะช่วยไม่ได้นะพี่เล็ก
ถ้าแขนหักเนี้ยนะ
ใช่ นี่ต้องบอกไว้ก่อน
อันนี้คือเบี้ยแก้ใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกแก้วอ่ะ
ลูกแก้วเนี่ย จะช่วยเรื่องที่แบบว่า คือ แล้วก็อันนี้นะพี่ Lek นะ
อือฮึ
ลูกแก้วเนี่ย จะช่วยเรื่องที่แบบว่า ทำให้เราเนี่ย เสริมสร้างบารมีให้เยอะ เราเนี่ยต้องบูชาให้ดีมาก
อืม
มันจะช่วยที่แบบว่า เราเนี่ยเวลาที่เราเดินอะไรคุณใส่มนต์ดำเนี่ย
อือฮึ
มันจะช่วยเราได้หมด
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนะพี่ Lek ใครที่แบบว่าตั้งใจบูชาลูกแก้วนะพี่ Lek นะ มันบารมีที่แบบว่าร่ำรวยเงินทองมันจะมาเยอะมากเลยพี่ Lek
อ๋อ
เงินทองจะเข้าในตัวเราหมด
ใช่เหรอ
ใช่
โหอย่างนี้พี่เอาไปบูชา สักลูกได้ไหมนะ ให้ไหม แล้วก็เดี๋ยวให้แบ่งให้คนดูบูชาสัก3 ลูกละ
ผมจะให้พี่ Lek หมดเลย
เอาเหรอ
เพราะว่าผมเนี่ยของพวกนั้นเนี่ยสำหรับเปียกนะ
อืม
เปียกไม่ต้องการเลยพี่ Lek
อืมอยากให้คนดูใช่ไหม
เปียกอยากได้นะสำหรับเปียกหาไม่ยากเลยพี่ Lek
อืม
ไอ้พี่ Lek เดี๋ยวเรากลับไปทำพิธีต่อ
อืมทุกคนเราทำพิธีนะทุกคนใครสนใจก็จองเข้ามากันได้เลยนะครับผมทุกคนนะ
มีแค่นี้แหละพี่ Lek
มีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ก็ทักมาได้ครับ เบอร์ 065 006 7027 ครับผม
เราทำพิธีต่อนะคะ
add ไลน์หรือโทรมาได้ผมโอเคทุกคนไปกันก่อนครับ